รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันแบบนี้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์เที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation TV ครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอู @spin9 ครับ
ผมแก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับครึ่งชั่วโมงของรายการครับ ใครที่มี Twitter นะครับส่งมาคุยกันครับที่ @digilifetv ครับ
กดไลค์ด้วยนะครับที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ช่วงแรกของรายการนะครับแน่นอนเลยครับไปติดตามกันว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกเทคโนโลยีกับช่วง DigiLife Update ครับสนับสนุนโดย AIS 4G Advanced อัปเดตแรกของสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้ว หลังจากที่ Apple เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับต้องบอกว่าเดือนกันยาเป็นเดือนของ Apple นะครับ
iPhone เปิดตัวมาปรึ้ม
มี iPhone 7 ใช่ไหมครับมี
อ่าฮะ
Apple Watch Series 2ที่เปิดตัวกันไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
เดือนนี้เป็นเดือนของ Google นะครับ Google เนี่ยจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวฮาร์ดแวร์นะครับหลายๆคนคิดว่า Google เนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์
ฮะ
ก็คือทำพวกแบบ Search Engine ทำพวกบริการ Service บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ ครับ
Google Map อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
เป็นซอฟต์แวร์ล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Google จัดงานเปิดตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ถือว่าเป็นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก
ครับ
แต่ว่าจัดหนักจัดเต็มในงานครั้งนี้เนี่ย Google เปิดตัวฮาร์ดแวร์มากถึง 5 ตัวด้วยกัน
จริงๆก็มีข่าวลือพักหนึ่งนะแบบบุ๋มบุ๋มบุ๋มกันมาแบบว่าเฮ้ย Google ทำอะไรบางอย่างอยู่นี่แหละ
ใช่ครับ ตัวหลักสุดเลยเนี่ยก็คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ
ครับ
เปิดตัวในชื่อใหม่ครับ ชื่อว่า Google Pixel นะครับ เปิดตัวมา 2 รุ่นก็คือ Google Pixel แล้วก็ Google Pixel XL ซึ่งก็พอเดาได้ว่ารุ่นหนึ่งเป็นจอขนาดปกติ แล้วก็รุ่น XL ก็เป็นรุ่นจอใหญ่
ก็มาตรฐานเดี๋ยวนี้มือถือก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
ใช่ครับ ก็เปิดตัวมาทั้งหมด 2 ขนาดหน้าจอครับ ตัวหนึ่งก็คือ 5 นิ้วนะครับ จอความละเอียด Full HD
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือ 5.5 นิ้ว ความละเอียด Quad HD ฟีเจอร์เด็ดที่สุดที่บอกว่าไหนๆ Google เปิดตัวเองทำเองเนี่ยตัวมือถือเนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่หน้าจอหลักเนี่ยมุมซ้ายบนเนี่ยจะมีโลโก้ของ Google ตัว G อยู่
กดแล้วเข้าไป Google Search ใช่ไหม
อันนั้นธรรมดา อันนั้นมือถือ
อ๋อเหรอ
Android รุ่นไหนก็มีแต่ว่าตัว
อ๋อเหรอ
G ตัวนี้หมายถึงว่า Google Assistant นะครับ นี่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ฝังเอา Google Assistant เข้ามา
ครับ
Google Assistant คืออะไร ถ้าเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ มันก็คือ Siri นั่นเอง
คือจริงก็คือจริงผมว่าเขาคงแข่งกันนะตามสูตรอ่ะฮะ
คงแข่งกันแต่เหมือนกับ Google พร้อมแล้วนะครับที่จะใช้
ครับ
Google Assistant ใครอยากลองว่า Google Assistant เป็นไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยสามารถลองได้กับมือถือตัวเองเนี่ยแหละ
ใช่
ทุกรุ่นเลยคือเป็นดาวน์โหลดแอป Google Allo มาดู
ครับ
ถามอะไรไปก็จะตอบกลับมาเหมือนกันเราคุยกับคนน่ะแต่ว่าให้เขา
อืม
search ข้อมูลอะไร Search มาได้คนละคนนี้อายุเท่าไหร่ก็ถามไปแบบง่ายๆ ใช้ภาษามนุษย์นี่แหละง่ายๆในการถามต่อนะครับนี่เป็นมือถือรุ่นแรกที่ฝังเอา
ใช่
Google Assistant เข้ามานะครับก็เปิดตัวก่อนใน 5 ประเทศ ยังไม่มีประเทศไทยอย่างแน่นอน
ไม่ต้องไม่อันนั้นก็คือถ้าแถบเอเชียที่แบบใกล้ๆเคียงสุดก็คืออินเดีย
อินเดีย
อ่า
นะครับคือ 5 ประเทศก่อนแล้วก็ราคาเริ่มต้นไม่ถูกด้วยนะครับตัวเล็กสุดความจุ 32 กิกเนี่ยเริ่มต้นที่ 649 เหรียญสหรัฐ 20,000 กว่าบาทเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่มือถือที่ถูก แล้วก็ยังไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆในไทย
ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนๆจริงๆก็คงอาจจะต้องไปซื้อที่ต่างประเทศก่อน
ครับ
นะครับก็ว่ากันไป
ส่วนตัวย่อยๆในงานนะครับก็จะมีตัวถัดมาเรียกว่า Daydream นะครับ Daydream View Headset ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือ Google Cardboard ที่ใส่แล้วก็ดูเป็น Virtual Reality ดูได้ 360 องศา ตัว Daydream เนี่ยทำจากผ้าไม่ได้ทำจากกล่องกระดาษแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเอามือจับไว้ตลอด เพราะว่ามันก็สามารถสวมกับศีรษะได้เลย
แล้วก็มีรีโมทปึ๊บปึ๊บอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ แล้วก็จะได้ประสบการณ์ดีที่สุดหากใช้กับมือถือที่รองรับ Daydream ตอนนี้มันจะมีโลโก้ Daydream Ready ด้วย ซึ่งไอ้ Google Pixel ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย
ใช่ ก็
ก็ถือว่าเป็นมือถือรุ่นแรกที่ Daydream Ready
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะ
เอามาใช้งานด้วยกันนะครับ เปิดตัวในราคา 79 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 3,000 บาท
วู้
ตัวที่ 3 นะครับ คือ Chromecast Chromecast เนี่ยเปิดตัวอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับอัปเกรดมาอีกทีหนึ่งชื่อ
อืม
Chromecast Ultra
ฮะ
หน้าตาคล้ายเดิมทุกอย่างเลยนะครับ รองรับเพิ่มความละเอียด 4K เข้าไปเท่านั้นเอง
อ่า
Chromecast Ultra เนี่ยสเปคสูงขึ้นนะครับ เพิ่มรองรับความละเอียด 4K แล้วก็มีพอร์ต LAN ให้เสียบแล้ว
คือจริงๆราคาตอนนี้เท่าไหร่นะ
ราคาแพงขึ้นเท่าตัว 69 เหรียญสหรัฐ
ก็แพงขึ้นไปอีกอะ
นะครับ แล้วก็จะเริ่มขายในเริ่มจองเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็เริ่มส่งมอบธันวาคม
ครับ
ตัวที่ 4 ชื่อ Google Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมาแทนเราเตอร์ในบ้าน
ครับ
Google Wi-Fi ออกมาก็เรียกว่าหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะ ก็คือแต่ละตัวเหมือนกัน แต่ตัวนี้สามารถเอาไปกระจายตามจุดต่างๆในบ้าน เคลื่อนย้ายได้
ครับ
แล้วก็ให้ทางบ้านเนี่ยรองรับครอบคลุมกับอุปกรณ์ Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ หรือว่าอุปกรณ์พวกอุปกรณ์ home smart home
ครับ
ที่จะรองรับต่อไปในอนาคตนะครับ ตัวนี้ก็เปิดตัวมาเหมือนกัน แล้วก็วางขายแบบถ้าจะซื้อตัวเดียว 129 เหรียญ แต่ก็มีแพ็ค3ตัว
ฮะ
มีแพ็ค3ตัว 299 เหรียญ
ก็ประมาณต้องโอ้ก็เกือบหมื่นนะหมื่นกว่าเลยนะฮะ
นะครับ และตัวสุดท้ายชื่อว่า Google Home ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่จะอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ
เป็นตั้งไว้
ครับ
เหมือนตั้งไว้กลางบ้าน ตั้งไว้กลางห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็สามารถสั่งงานได้ผ่านเสียง
ครับ
ก็คล้ายๆว่าเอา Google Assistant มาใช้งานนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องใช้กับมือถือแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ในบ้านก็สั่งผ่าน Google Home ตัวนี้ได้เลยนะครับ ในการเปิดปิดอะไรในบ้านต่างๆนะครับ ปิดไฟห้องนั้นนะครับ หรือว่าปลดล็อกประตูด้านหน้าหน้าบ้านนะครับ
อืม
หรือว่าปิดโรงรถอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าควบคุมแอร์ห้องอื่นๆ เปิดเพลงหรือว่า search หาอะไรได้เร็วๆเนี่ยเราก็คุยกับ Google Home คุยกับเครื่องนี้ มันก็จะมีลำโพงตัวหนึ่งด้วยที่จะส่งเสียงออกมา
จริงๆอันนี้ต้องบอกว่ามันรองรับ smart home ในอนาคตนะครับก็เลยบอกว่าโอเคเริ่มที่จะผนวกทุกอย่างเข้าเป็นจุดเดียวแล้ว ก็ทั้งหมดนี้นะครับต้องตอนนี้ซื้อที่ต่างประเทศหมดเลยนะ
ใช่ก็คือเปิดตัวหลักๆเป็นสหรัฐอเมริกานั่นแหละนะครับ
เมืองไทยไม่มีขายนะฮะ ใช่
แล้วก็เริ่มแต่ละตัววางขายไม่พร้อมกัน
ครับอ่ะมาถึงอัปเดตถัดไปนะครับเป็นเรื่องของโดรนนิดนึงนะฮะก่อนหน้านี้เรามีการพูดถึง GoPro ที่ออก
Karma
นะ
พับได้เขาบอกว่าเป็นโดรนตัวแรกๆที่พับได้พกพาสะดวก
ฮะ ใช่ครับคือเมื่อแบบว่าโดรนของ GoPro เนี่ยเข้ามาลุกในตลาดโดรน
อ่า
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ตลาดของ GoPro
อ่า
เจ้าตลาดเดิมอย่าง DJI บอกว่าฉันก็ไม่ด้อยหน้านะครับออกมาสู้กันชนกันเลยครับนี่คือ
น่า
DJI Mavic นั่นเองนะครับ DJI Mavic เนี่ยข่ม GoPro Karma กันเห็นเลยว่า
อืม
ผมก็พับได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เล็กกว่าด้วย
แล้วพับได้เล็กกว่าเยอะมาก
เพบกว่าเล็กเยอะมาก
อ่า
คือต้องบอกว่าตอนเห็น Karma เนี่ยว่าเราเล็กกันนะ
ครับ
Karma พอ Karma พับเล็กนะฮะเจอ Mavic ปุ๊บโอ้นี่เล็กกว่าแบบเยอะเลยอ่ะ
คือพับถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือพับแล้วเหลือประมาณเลนส์ตัวหนึ่งอะ
อ่ะฮะ
ถ้าเสียบลงไปในกระเป๋ากล้องคือเสียบแทนช่องเลนส์ได้เลย
ใช่แต่ที่เรียกว่าเจ๋งมากคือตัว
ครับ
Mavic เนี่ยนะครับบินไกลได้ถึง7กิโลเมตร7กิโลเมตรคือจากจุดนี้บินไปถึง7 กิโลเมตร
โอ้โหครับ
ไกลมากๆขณะที่ Karma นี่บินแค่ประมาณกิโลเมตรเท่านั้น
อืม
นะครับแล้วบินด้วยความเร็วสูงนะครับถึง64กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
คือบินซิ่งกันได้เลยอะนะฮะ
อ่า
คือผมว่าซิ่งจนแบบถ้าเกิดไปชนคนนี่อาจจะมีบาดเจ็บกัน
วางจุด track ได้ด้วยให้บินตามนี้ให้ถ่ายรูปตามนี้ล็อกเป้าหมายในการถ่ายได้อะไรอย่างนี้
นะฮะ ใช่ ใช่ครับแล้วบินนะครับขณะที่ตัวเล็กขนาดนั้นบินได้สูงสุดนานถึง27นาที
นี่
บินลืมไปเลยนะฮะก็ว่าไปมีระบบ
ครับ
GPS อะไรมากมายอลังการเยอะแยะมากครับรวมถึงการใช้กล้อง VR เพื่อจะดูภาพสดๆว่าถ่ายมาแล้วเป็นยังไงอะไรว่าไงนะฮะมี2เวอร์ชันด้วยคุณจะคุม control ด้วยสมาร์ทโฟน
ด้วยแอปบนมือถือ
ก็ได้หรือจะซื้อตัวรีโมทก็ได้นะครับตัวนี้เมืองไทยยังไม่เข้าอย่างเป็นทางการนะครับราคานะครับเริ่มต้นที่749เหรียญถ้าเกิดชุดสมบูรณ์ก็คืออยู่ที่999เหรียญ
อืม อืม
ถ้าเกิดเมืองไทยตอนนี้เห็นมีราคาแบบว่าพวกศูนย์ฮิวทั้งหลายแหละก็ราคาจะกระโดดไปเยอะอีกพอสมควร
ก็อัพขึ้นไป 4-5 หมื่นไป
นะครับ
นะครับ
แล้วพูดถึง2คู่แข่งนี้นิดนึงแล้วกันอัปเดตสั้นๆนะครับ
ครับ
GoPro Thailand เปิดตัวแล้ว
Hero 5ที่เพิ่งเปิดตัวเมืองนอกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับบอกว่าเปิดตัวแล้วก็พร้อมวางขายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับทั้ง2รุ่นเลยคือ GoPro Hero 5 เปิดตัวในราคา 14,990 บาทแล้วก็ Hero 5 Session ตัวเล็กนะครับเปิดตัวในราคา 19,990 บาทมีวางขายตามเนี่ย
ครับ
distributor ของ GoPro
ก็ไปเดินหากันได้ส่วนตัว
ทั่วประเทศ
Karma เขาบอกว่ารอข่าวก่อน
ปีหน้าเขาบอกว่ายังราคายังไม่ออกแต่ว่าเข้าไทยเนี่ยน่าจะช่วงต้นปีหน้ายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกัน
รอกันไป ใช่ครับ
ครับผมนี่คือ DigiLife Update นะครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามีรีวิว gadget พร้อมกันครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
เรื่องงาน มาเต็ม
บันเทิงมาเต็ม เกมออนไลน์มาเต็ม เต็มที่กับทุกความต้องการ แรงไม่มีสะดุด เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber เรื่องงาน บันเทิง เกมออนไลน์ เต็มที่กับทุกความต้องการ เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับเรามี gadget ใหม่ๆ และวันนี้น่าสนใจอย่างมากเลยครับ นี่คือช่วง DigiLife Gadget ครับ DigiLife Gadget วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งใหม่นวัตกรรมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้คือในหลักอีกไม่กี่เดือนนี้แหละ
ฮะ ใช่
แล้วก็เราเนี่ยจะเป็นผู้คนกลุ่มแรกๆที่ได้ใช้ให้ดูก่อน
ครับ
นะครับคุณผู้ชมเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้เห็น demo นี้นะครับนี่คือ
อืม
Exclusive มากๆจริงๆนะครับ
ซึ่งมันก็คือเครื่องรูดบัตรเครดิตนั่นเอง
ไม่ใช่ตัวนี้เขามีกันอยู่แล้วนะครับ
อ้าวเหรอ
<laughs> นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Samsung Pay นะครับ
อ่า
Samsung Pay เนี่ยเป็นบริการชำระเงินผ่านทางโทรศัพท์มือถือ Samsung
อืม
ชำระเงินนี่คือเหมือนกับเราจ่ายด้วยบัตรเครดิตอะ
คือผมว่าอันเนี้ยคล้ายๆกับถ้าเกิดใครเคยไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นมันเดินมือถือปึ๊ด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 อะไรอย่างนั้นนะ
จ่ายเงินด้วยมือถืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
คือเหมือนกับว่าใช้มือถือแทนบัตรเครดิต
ครับ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าตอนที่ยังไม่มี เนี่ยตอนนี้เมืองไทยไม่มีเวลาเราจะชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเนี่ย
อ่า ก็ต้องมี
แล้วก็ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า physical card หรือว่าบัตรพลาสติกบัตรที่เป็นตัวเป็นๆเนี่ยบัตรที่เราต้องพกใส่กระเป๋าสตางค์ของเราไว้
อ่า ใช่ก็ต้องไปรูดเนี่ยฮะปื๊ดปื๊ดก็ว่าไป
ใครมีบัตรเครดิตกี่ธนาคารก็ต้องใส่ในกระเป๋าสตางค์เราเข้าไปเนี่ยนะครับมากมายเลยนะครับกี่ธนาคารก็ต้องพกให้มันหนาขึ้นมาใช่ไหมครับซัมซุงเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหานะครับเราถือว่าเป็นประเทศกลุ่มแรกๆในโลกนะครับหลักหน่วยอ่ะคือประเทศประมาณประเทศที่9อะไรครับในโลกที่เปิดตัวในการใช้บริการ
ครับ อืม
Samsung Pay นะครับ Samsung Pay เนี่ยใช้ได้กับมือถือ
ครับ
Samsung แน่นอน
ชัวร์ฮะ
นะครับเราใช้งานให้ดูก่อนที่จะมาลง detail กัน
ครับ
นะครับวิธีการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกเครื่องอยู่ก็ตามหรือว่าเปิดเครื่องอยู่ในหน้าจอไหนก็ตามเนี่ยนะครับสามารถที่จะ swipe ขึ้นมาเจอบัตรเครดิตของเราเลยนะครับเห็นไหมครับมีบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเป็นบัตรกรุงศรี
ครับ
ที่เราได้ add ไว้นะครับเราอยากจะจ่ายด้วยบัตร SCB ก็เรามีบัตร SCB เหมือนกัน
อ่า
เราอยากจะจ่ายด้วยบัตร นี่กรุงศรีเหมือนกันนะครับนี้ KTB
คือเอาเป็นว่าเอาเป็นของแบงค์ไหนก็ว่ากันไปแล้วกัน
KBank add แบบเรามีบัตรเครดิตกี่ใบ add เข้าไปในระบบ
ครับ
นะครับซึ่งมีขั้นตอนการ
อ่าฮะ
add ที่จะต้องผ่านกระบวนการด้านความปลอดภัยนะครับ Verify กับทางแบงค์เรียบร้อยเรียบว่าเป็นเจ้าของบัตรจริงๆนะ
ต้อง อืม
พวกนี้เข้ามานะครับหลังจากที่เราต้องการที่จะจ่ายสมมุติว่าเนี่ยกรณีเนี้ยผมจะจ่ายเงินคุณแก่เป็นร้านค้า
มาชาน คุณอธิชานครับคุณช่วยจ่ายเงินรถบิน9 ล้านบาทมาให้ผมด้วยครับอะไรเงี้ย
แทนที่ผมจะ เอาบัตรเครดิต
อ่ะฮะ
ยื่นให้นะครับผมคว้ามือถือขึ้นมาครับแล้วก็เลือกบัตรเครดิตที่ต้องการเช่นผมต้องการเลือกใบนี้
ครับ ครับ
นะครับวิธีการจ่ายคือไม่ใช่แค่ยื่นไปนะครับแต่ว่าผมต้องสแกนลายนิ้วมือด้วยนี่ข้างล่างเขียนว่า
เพื่อ
Pay with fingerprint นะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าผมเป็นเจ้าของเครื่องนี้เป็นเจ้าของบัตรใบนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
สมมติมือถือผมหาย ใครก็ไปจ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีลายนิ้วมือผม
คือต้องบอกว่าพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นลายมือจริงนะฮะไม่ใช่การกดรหัสนะฮะ
นะครับลายนิ้วมือสมมติจะจ่ายแล้วนะครับผมเอาลายนิ้วมือสแกนปึ๊บ ด้านบนเนี่ยเขาจะปล่อยสัญญาณแล้วพอปล่อยสัญญาณนะครับวิธีการง่ายมากครับเอามือถือเครื่องนี้ไปทาบข้างๆเครื่อง EDC อย่างนี้ครับ
อ่า
เท่านั้นเลยนะครับบนเครื่อง EDC จะให้ร้านค้ากดยอดเงินเหมือนตามปกติเลย
ครับ
นะครับร้านค้าก็จะกดยอดเงินอย่างเช่น 10,000 บาท
อ่า
นะก็ตามปกตินะครับร้านค้ากด 10,000 บาท
กดปั๊บ
แล้วกดโอเคครับ
กดโอเคปั๊บ
ก็จะทำการตัดบัตรเครดิตผมเป็นมูลค่า 10,000 บาทมีสลิปตัดไปเรียบร้อยแล้วจริงๆอันนี้
อ้าวแล้วเดี๋ยวเราเป็นหนี้ใครเนี่ยเราไปจ่ายใคร
นะครับ เรียบร้อย 10,000 บาทนี่คือเป็นสลิปของร้านค้ากดอีกทีนึงเป็น
เนี่ย สลิป
สลิปของลูกค้าปกติผมได้สลิปนี้กลับบ้าน
คุณจงเอาอันนี้ไปเรียบร้อยซะไปนะฮะ
เสร็จสิ้นการจ่ายเงิน ผ่านทางโทรศัพท์มือถือไม่ต้องใช้บัตรเครดิตเลย
คือต้องเป็นมันจะเป็นแถบตรงนี้นะฮะคือคุณคือเอาเนี่ยมือถือวางแปะตรงนี้นะฮะปั๊บ
ไม่ต้องใช้บัตรจริงๆนะครับ ใช่ครับวิธีการทำงานของมันเนี่ยคือมันปล่อยคลื่นแม่เหล็กออกมานะครับวิธีการที่แบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเครื่องรูดบัตรเครดิตที่อยู่ในระบบทั้งหมดทั่วประเทศตอนนี้นับแสนเครื่องเนี่ยนะครับรองรับการจ่ายเงินด้วย
ฮะ
Samsung Pay ทันทีโดยที่ร้านค้าเนี่ยไม่ต้องอัปเกรดเครื่องเลยเป็นเครื่องเดิมนี่แหละครับเครื่องที่ปกติเราต้องเอาบัตรไปรูดด้านข้างเนี่ยนะครับ
อ่ะฮะ
ถือว่ารองรับ Samsung Pay เรียบร้อยแล้ว
เยี่ยม
Samsung ประเทศไทยให้ข้อมูลว่า 99.99% เลยนะครับที่เขาไปทดลองทั่วประเทศมาเนี่ยเครื่องที่มีกันอยู่ตามร้านพวกนี้หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนเป็นร้านค้า
ครับ
ที่มีเครื่อง EDC พวกนี้อยู่แล้วเนี่ย คุณรองรับ Samsung Pay นะครับ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
สุดยอดมาก
สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่าวิธีการชำระเงินเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างอะไรกับการใช้บัตรเครดิตไปรูดแต่ว่าลูกค้าสะดวกขึ้นตรงที่ว่าเขาไม่ต้องพกบัตรตัวจริงๆก็ได้
อืม อืม
หรือว่าไม่ต้องหยิบบัตรออกมาจากกระเป๋าตังค์จริงๆก็ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนวัตกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ Samsung Pay เนี่ยก็ประเทศไทยเนี่ยทาง Samsung ประเทศไทยเองก็มุ่งมั่นอย่างมากที่บอกว่าจะต้องให้นวัตกรรมนี้เกิดให้ได้ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับใครอยากใช้เป็นกลุ่มแรกๆของประเทศนะครับไปลงทะเบียนตามเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตอนนี้เลย
ครับ
นะครับเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็ภายในปลายปีนี้แหละก็จะเริ่มเปิดให้ใช้สำหรับบางบัตรบางธนาคารทีนี้มือถือ
อืม นะครับ
Samsung รุ่นที่ใช้ได้
อ่ะ
รุ่นที่รองรับ Samsung Pay นะครับ
Galaxy รุ่นไหนบ้างครับ A5 A7
A5 A7
A9
A9 นะครับ S6
S7
Edge
S6 ก่อน S6 Edge
S6 Edge Plus นะครับแล้วก็
อ่าฮะ
S7
ใช่
Galaxy Note 5 และ Galaxy Note 7 ที่จะขายในอนาคต
ใช่รวมถึงรุ่นใหม่ๆที่จะเปิดตัวอีกในอนาคตด้วยนะครับเอาเป็นว่าคือคนใช้มือถือซัมซุงรุ่นที่แบบว่ารุ่นบนๆเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช้ได้แน่ชัวร์
ใช่ครับก็
สบาย
จะมีการอัปเดตเข้ามาให้ได้ใช้นะครับคือไม่ต้องถึงกับซื้อมือถือเครื่องใหม่ก็จะมีอัปเดตมาให้ใช้แล้วก็จะมีแอป
ครับ
Samsung Pay นะครับสำหรับในการที่จะ add บัตรเครดิตเข้าไป
อืม
ส่วน detail ว่า add บัตรเข้าไปแล้วเครื่องหายยกเลิกบัตรยังไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยทุกอย่างมีระบบการรองรับซึ่งยืนยันว่าปลอดภัยกว่าบัตรพลาสติกเดิมๆแล้วก็สะดวกกว่าบัตรพลาสติกเดิมๆแน่ๆและสังเกตว่าวิธีการจ่ายเงินเมื่อกี้ก็ง่ายมากคือเร็วมากนะครับแค่แบบปุ๊บแล้วก็มาเอามาจ่อข้างๆกดยอดเงินสลิปออกได้เลย
ครับ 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 กด นะครับอ่ะ
นะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าของซัมซุงนี่คือข่าวดีมากๆนะครับรอเล่นกันได้นะครับผม
ใช่ครับ นี่คือนวัตกรรมที่มีเฉพาะมือถือให้มือถือซัมซุงยี่ห้อเดียวเท่านั้นและกำลังจะเกิดขึ้นในไทยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับเอามารีวิวให้ชมกันก่อนครับนี่คือ
ใช่ ครับ
DigiLife Gadget นะครับพอเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาดาวน์โหลดแอปพร้อมกันในช่วง App Focus ครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
เรื่องงาน มาเต็ม บันเทิงมาเต็ม เกมออนไลน์มาเต็ม เต็มที่กับทุกความต้องการ แรงไม่มีสะดุด เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber เรื่องงาน บันเทิง เกมออนไลน์ เต็มที่กับทุกความต้องการ เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่ครับขึ้นมารออยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราแนะนำแอปและกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันครับนี่คือช่วงแอปโฟกัส
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต แอปโฟกัสนะครับแอปแรกที่มาแนะนำวันนี้นะครับเป็นแอปสำหรับคนชอบดูวิดีโอผ่านทางมือถือ
มาก
นะครับก็จะมีแอปให้ดูวิดีโอต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็มีแอปนี้ออกมาครับชื่อว่าแอป
ใช่
Rabbit แต่ว่าสะกดว่า RABT นะครับก็น่าจะอ่านว่า Rabbit แล้วกัน
ก็เดาๆว่าคงประมาณนี้แหละนะ
นะครับ Rabbit เนี่ยเป็นแอปที่เขาจะแนะนำวิดีโอที่เราน่าจะชื่นชอบมาให้เราดูนะครับทุกวันวันละ60 นาทีโดยที่วิดีโอที่จะแนะนำเราเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่เขาถามเราแล้วล่ะว่าเราชอบดูคลิปแนวไหน
ใช
นะครับมีความชอบเป็นอย่างไรหรือว่าก็จะปนกับวิดีโอที่
่
popular ในช่วงนั้นๆที่มีคนดูเยอะๆนะครับที่เราไม่ควรพลาดก็จะรวบรวมมาให้เราดูแล้วก็เราสามารถที่จะข้ามไปวิดีโอถัดไปได้สมมติคลิปนี้ไม่ชอบแล้วก็ข้ามไปคลิปต่อไปแล้วก็ให้เรตติ้งของแต่ละคลิปได้ด้วย
ครับ อืม
เหมือนกับเราไม่ต้องเข้าไปใน YouTube เพื่อไป browse หาวิดีโอหรือว่า channel ที่เรา subscribe ไว้บางทีเราก็จะพลาดสิ่งดีๆไปนะฮะ
คือบางทีบางคนต้องใช้วิธีแบบเข้า YouTube แบบเปิดไปเรื่อยๆไม่เจออันที่โดนสักที
หรือบางคนเขาแบบ
เหนื่อย
Facebook อะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้มีคลิปที่เพื่อนๆแชร์กันมาเราก็อาจจะแบบพลาดคลิปดีๆไปนะครับเข้าดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาปุ๊บแล้วก็เข้าไปก็จะมีวิดีโอที่เขารวบรวมมาให้แล้วก็แนะนำให้เราเลยทีเดียวก็ง่ายดีนะครับก็แนะนำให้ดาวน์โหลดกันชื่อ
อืม ครับ ครับ
RABT หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่า Rabbit
อืม
โหลดได้ฟรีนะครับ
ครับผมมาถึง App of the Week นะครับหลังจากที่เรามีกระแสบาร์บีคิวพลาซ่าไปพักใหญ่นะครับคือหาออนไลน์
กระทะสีดำ
กระทะดำอ๋อทุกคนอยากกินอยากกินแล้วพบว่าไปถึงร้านปุ๊บก็มีคนก็เด้งมาหาพวกเราสองคนบอกว่า
<laughs>
ไอ้ที่เขาบอกให้ต่อคิวออนไลน์มันต่อคิวอะไรเหรอ
คือถ้าเกิดใครไปกดคิวหน้าร้านบาร์บีคิวพลาซ่า
อ่ะฮะ
สำหรับสาขาที่มีไอ้กระทะ Black Pan เนี่ยนะครับจะค้นพบว่ามันไม่ได้รอแค่50คิวเป็นการรอ200คิว
คือแบบรออะไรกันคือทำไมคนมากดนี่คนมากด200คิวเลยเหรอคือจริงๆเขาไม่ได้ไปกดที่สาขาหรอกครับ
ครับ อืม
เขากดผ่านแอปที่ชื่อว่า QQ ฮะ
อ่า
QQ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสตาร์ทอัพคนไทยเป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพที่แบบว่าน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
ครับ
โจทย์ของแอปนี้มีมากครับทำให้คุณกดบัตรคิวโดยที่คุณไม่ต้องไปที่ร้านนั่นแหละครับ
นี่
นี่เก๋มากครับแอป QQ เนี่ยเข้าไปถึงปุ๊บนะก็จะมีบริการเรียกว่าร้านอาหารหรือแบงก์อย่างเช่นตอนนี้แบงก์ของเราคือ SCB
ไม่ใช่แค่บาร์บีคิวพลาซ่าเลยที่เรายกตัวอย่างนะแต่คือหลายๆอย่างเลยร้านหาหลายร้านแล้วก็มีธนาคารด้วยธนาคารนี่น่ารำคาญมากบางทีแบบพักเที่ยงจะต้องแบบไปเข้าแบงค์ไปถึงเสร็จเจอ50คิว
ใช่ ใช่ครับ ไอ้นะครับก็เอาตอนนี้ถ้าเกิดดังๆนะฮะก็มีบาร์บีคิวพลาซ่าชาบูชิซิสเลอร์นะครับไก่ย่างบอนชอนนะครับบอนชอนชิคเก้นร้านใจแอนยากินิคุก็มีนะครับแล้วก็ถ้าแบงก์ก็ได้ชัดเจนนะฮะเนี่ยครับ
<laughs> ครับ อ่า อ่า
SCB นะครับ
อ่า
ก็คุณสามารถจองได้ว่าคุณจะจองอะไรว่าไปกดบัตรคิวล่วงหน้าไว้เขาก็จะบอกว่าโอเคคุณจองไว้นะ
ครับ อืม
แล้วพอใกล้ถึงเวลาปุ๊บก็จะเด้งเตือนมาที่แอปด้วย
เตือนด้วยนะครับคือบอกด้วยนะครับว่าจะถึงคิวของเราแล้ว
ก็ช่วยกรุณาวิ่งไปที่ร้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าสะดวกมากแล้วก็แอปเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแอปเนี่ยทำให้การอัปเดตคิวต่างๆเนี่ย
อ่า อ่า
real time
อ่า
ก็ refresh กันไปปุ๊บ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 อะไรก็ว่าไปนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองกระทะดำของบาร์บีคิวพลาซ่าตอนนี้โหลดแอปนี่แหละฮะไม่งั้นคุณไม่ได้กินหรอกครับ
เนาะดีกว่าไปกดคิวหน้าร้านต้องมานั่งเฝ้าเดินกลับไปดูบ่อยๆว่าถึงคิวเท่าไหร่แล้ว
วุ่นวาย
นะครับโหลดแอปนี้ได้ฟรีใช้บริการทุกอย่างได้ฟรีนะครับก็ทั้งดีทั้งสะดวกแบบนี้ก็ดาวน์โหลดมาติดเครื่องกันไว้ได้เลยนะครับนี่คือช่วงแอปโฟกัสและนี่คือรายการ
นะครับ
DigiLife ประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter @digilifetv รวมถึงบน Facebook นะครับที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังครับ youtube.com/digilifetv แล้วก็เว็บไซต์ครับ www.digilife.tv ครับ
เรากลับมาพบกันแบบนี้นะครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงครับที่นี่ช่อง Nation TV แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็มีโครงการนะครับที่ค้นหานักพัฒนาแอปพลิเคชันคนไทย ที่เพื่อที่จะหาผู้ชนะนะครับไปแข่งขันในระดับนานาชาติในโครงการท้าฝันคนปั้นแอปครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาไปดูเรียลิตี้โชว์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการท้าฝันคนปั้นแอป หรือ Thailand ICT Awards 2016 เป็นโครงการประกวดเฟ้นสุดยอดผลงานด้านซอฟต์แวร์ระดับประเทศ ที่สมาคมอุตสาหกรรม ICT SIPA ร่วมกับ Nation TV และ SME Bank จัดขึ้นให้เหล่าสตาร์ทอัพตั้งแต่นิสิตนักศึกษา จนไปถึงผู้ประกอบการ SME แข่งขันประกวดแอปพลิเคชัน และนำผลงานไปแข่งขันต่อในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือเวที Asia Pacific ICT Alliance APICTA Awards ปีนี้จัดขึ้นที่ไต้หวันช่วงต้นเดือนธันวาคมครับ และนี่คือตัวอย่างโฉมหน้าส่วนหนึ่งของทีมผู้เข้ารอบ ต้องมานำเสนอผลงานตัวเอง ภายใต้เวลาที่จำกัดเพียง 3 นาที ต่อหน้ากรรมการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะสลับผลัดเปลี่ยนมาคอมเมนต์และเผยความรู้สึกตรงไปตรงมา ผ่านอีโมติคอนต่อหน้าต่อตา
Neighbor คือระบบปฏิบัติการที่เอาไว้บริหารงานนิติบุคคล หมู่บ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียมนะครับ โดย Neighbor เองมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนการทำงานของนิติบุคคลนะครับ เราออกแบบและพัฒนาระบบให้รองรับกระบวนการทำงานในการบริหารนิติบุคคลในคอนโด หรือว่า ทาง หมู่บ้านจัดสรรนะครับ แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันอีกฝั่งหนึ่งสำหรับฝั่งลูกบ้านโดยเฉพาะนะครับ โดยเรานำเอา cloud technology มาเชื่อมต่อข้อมูล 2 ฝั่งนะครับ มาเชื่อมโยงเข้าหากันนะครับ โดยที่ เมื่อมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ หรือแม้การแจ้งซ่อมแจ้งปัญหา ก็สามารถทำผ่านระบบ Neighbor ได้นะครับ
Kickdude นี่จริงๆก็คือแอปพลิเคชันหรือ tool ตัวหนึ่ง ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับ community ของคนที่รักการเตะฟุตบอล community นี้คือมันเกิดขึ้นมาที่ว่าผมนั่งทำงานเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์มาอยู่ 15 ปี จนถึงจุดๆหนึ่งแล้ว อยากมีสังคมบ้าง อยากเตะฟุตบอลบ้าง แต่เราจะนัดเพื่อน เก่าๆ หรือหาเพื่อนใหม่หาได้ยากมาก จนวันหนึ่งเราเลยคิดว่ามันน่าจะมีแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในการหาเพื่อนที่ชอบกีฬาฟุตบอลที่อยู่ในละแวกเดียวกับเรา มาเตะในสนามเดียวกับเราในเวลาที่เราว่างเหมือนกัน โดยแอปพลิเคชันตัวนี้มี tool ที่ support ทั้งฝั่งเจ้าของสนาม แล้วก็ฝั่งผู้ที่อยากเตะครับผม
ทีนี้เนี่ยถ้าหากคุณมีเงินเดือน คุณก็จำเป็นที่จะต้องซื้อ กองทุน RMF LMF เพื่อมาลดหย่อนภาษีเงินเดือนถูกไหมครับ แต่แล้วเนี่ย การลดหย่อนภาษีเนี่ยไม่ได้เป็นจุดประสงค์หลักของการซื้อกองทุนเท่านั้นนะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ย Fund Radar เนี่ยจะเข้ามาช่วยคุณเพื่อที่ช่วยคุณคัดกรอง กองทุนของคุณเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะบอกจุดประสงค์หลักว่าคุณต้องการทำกำไรในกองทุนไหนกองทุนความเสี่ยงไหนเหมาะกับคุณ คุณต้องการซื้อไปเพื่ออะไรนะครับ ผลตอบแทนระยะยังไงเท่าไหร่บ้าง โดย Fund Radar เนี่ยเรามีเรดาร์มากกว่า 10 เรดาร์ที่จะบอกคัดกรองการลงทุนของคุณเนี่ยให้เข้ากับสไตล์ไลฟ์สไตล์ของคุณเองนะครับในการลงทุน
ปัญหาอย่างที่เราพบเจอเลยก็คือว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยการแจ้งประกันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก ทั้งในเรื่องของการให้ข้อมูลต่างๆนะครับหรือบางทีเราไปชนในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยการให้ข้อมูลต่างๆ ก็จะทำให้ ล่าช้าและไม่สะดวกนะครับทีนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเรามีตัวช่วยขึ้นมานะครับที่เรียกว่าตัว LIMS with e-policy นะครับง่ายๆก็คือเพียงคุณใช้ตัว Pass นะครับซึ่งลงอยู่ในตัวอุปกรณ์มือถือของคุณ ซึ่งมันเป็น electronic card ตัวนี้นะครับเปิดไปด้านหลังการ์ดซึ่งเป็นตัว e-policy ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะคลิกไปเพื่อแจ้งเหตุ ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับที่จะเป็นเบื้องต้นอย่างเช่น คู่กรณีนะครับข้อมูลส่วนตัวของเราจำนวนผู้บาดเจ็บรวมถึงภาพถ่ายต่างๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจเข้าไปให้ทาง call center ของทางบริษัทประกันนะครับ
ประกาศผลผู้ชนะเลิศหนึ่งเดียว ช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลาคมนี้ ติดตามไอเดียของพวกเขา และเทคนิคกลยุทธ์พิชิตใจกรรมการได้ในรายการพิเศษ ท้าฝันคนปั้นแอป ทุกวันศุกร์เวลา 10โมง20 ถึง 10โมง50 นาทีทางช่อง Nation TV 22